ช่วงเวลาต่อจากนี้ไป สถานีวิทยุเสียงธรรมพุทธสมาคมอำเภอพังโคน ขอนำท่านเข้าสู่รายการ การบรรยายธรรม ดำเนินรายการโดย พระไกรสมุทรศิริสาโร จากวัดป่าสุขสวัสดิ์อุดมธรรม บ้านบ่าฮี ตำบลบ่าฮี อำเภอพรรณานิคม ขอเชิญท่านรับฟังได้แล้วค่ะ
เจริญพรเด้อญาติโยมทุกคนทุกท่านเนาะ ท้ายเสาร์วันที่ 11 มีนาคม 2567 บรรยากาศก็ครึ้มอยู่หาฝนบ่ตก ดอกไม้ต้นไม้กำลังออกยอด ต้องการน้ำ การปุ๋ยต้องการแดด ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็อาศัยเหตุปัจจัยทุกอย่าง ดำรงอยู่นะธรรมชาติก็ ถ้าธรรมชาติบ่พอดีก็ เกิดการ เปลี่ยนแปลงไปได้ตายได้ต้นไม้ก็ เนี่ยธรรมชาติของ ทุกสิ่งทุกอย่างมันล้วนมีเหตุปัจจัย ในการดำรงชีวิตอยู่ เราก็ศึกษาธรรมชาติได้ละ ธรรมะก็ ผู้เข้าใจธรรมชาติ สิอยู่เป็นสุขไปผู้เข้าใจธรรมชาตินะ <laughs> โอ้มันเป็นอย่างนี้เนาะธรรมชาตินะอยู่เป็นสุขมาต่อต้านนั่นแหละ ผู้บ่เข้าใจธรรมชาติก็ โอ้มันก็เป็นอย่างนี้เนาะจมบ่นไปละ นี่อาศัย การศึกษาแหละเราจึงเข้าใจธรรมชาติ ผู้บ่ศึกษานะครับบ่เข้าใจนะ ก็อยู่เป็นทุกข์นั่นแหละ ฝืนกฎเกณฑ์ของธรรมชาติฝืนความบ่เที่ยงฝืนความเป็นทุกข์ ฝืนความเป็นอนัตตาความบ่แม่นตัวตน ทั้งที่ธรรมชาติเขาก็บ่ได้ให้ยึดมั่นถือมั่น ความบ่ได้ดังใจหรือความสิได้ดังใจก็ตามคือธรรมะ คือธรรมชาติ นะ มันก็อยู่กับแบบสุขแน่ทุกข์แน่ สมหวังแน่ผิดหวังแน่ นี่แหละเห็นบ่ อยู่แบบบ่ยึดนะ สุขก็ธรรมดา ทุกข์ก็ธรรมดา ผิดหวังก็ธรรมดา สมหวังก็ธรรมดา บ่ยินดียินร้ายกับหยัง แต่ก็ดำเนินชีวิตในทางที่ถูกต้องไป ในทางดีนั่นล่ะ ทางบุญ ทางกุศลนั่นล่ะ ทางบ่ดีมันก็ฮู้ว่ามันเฮ็ดให้เฮาทุกข์ ทางบาปบ่เฮ็ด เฮ็ดแต่ทางบุญ ไม่ทำบาปทั้งปวง ทำดีให้ถึงพร้อม ทำกุศลให้ถึงพร้อม ทำจิตให้ขาวรอบ นะ ก็คือบ่มีเหลืองกับสิ่งปรากฏ บ่มีเหลืองหั่นล่ะ เฮ็ดดีไป คนสิย้องว่าดีบ่ดีก็แล้วแต่เขา มันอยู่ในความเห็นของเฮาที่มันถูกต้องละ ถูกธรรมมาแหละ ถูกต้องก็ได้ คือทุกอย่างพอดีนั่นแหละ ความว่า ความเห็นถูกอะ มันบ่มีไผผิดไผถูกดอก มันเป็นความเห็นของแต่ละคนที่กำหนดเอง ว่ามันถูก มันถูกก็มันถูกใจนั่นล่ะ มันถูกใจแล้วว่าถูกต้องหมดคน มีความสุขแล้วว่าคนนั้นเฮ็ดให้เรามีความสุขแล้วก็เขาว่าเขาดีโลดนะ บางทีความเห็นจักมันเป็นในทางธรรมหรือบ่แม่นก็บ่จัก แต่ว่ามันถูกใจเจ้าของก็ถูกแหละ ดังนั้นเฮาปฏิบัติธรรมเนี่ย เพื่อสิมองว่าดีหรือบ่ดี เฮาต้องเบิ่งใจเจ้าของเนี่ย มีถืกแล้ว บ่ต้องไปแคร์นะ <laughs> บ่ต้องไปแคร์เพิ่นดอก เขาสิย้องสิชม มันเป็นธรรมดาของโลกที่ต้องมีความเห็นว่า ถืกใจเขาก็ว่าดีหมดล่ะ แม้แต่พุทธเจ้าก็มีคนด่า มันสิดีส่ำใดก็ได้ คันบ่ถืกใจกูมันก็บ่ดีแหละ เห็นสิเฮ็ดดีกับเขาส่ำใดเขาไม่ได้ว่าเฮาดีได้ นั่นแหละธรรมชาติของตัวตนนะ มันถืกใจนี่มันเป็นโจรกูก็ว่าดีนะ ว่าโจรเนี่ยขี้เหล้าแนวเนี้ยนะ ผัวขี้เหล้ากูว่าผัวกูดี ไม่ได้แม่นว่าผัวกูชั่วได้ เพราะว่าถืกใจนี่แล้ว อันนี้แหละยอมกิเลสตัณหา ถ้าถืกใจผู้ใดก็ว่าผู้นั้นดีหมดล่ะ สิชั่วส่ำใดก็ งั้นเฮามองให้มันเข้าใจในทางธรรม ทางธรรมนี่สิเฮ็ดแต่ความดี และก็บ่ยึดดีนะ บ่ติดดี ว่าสิมีการวางใจที่ถูกต้อง มีความสงบ แม้แต่เว้าธรรมะก็เฮาก็ต้องวางใจคือกันได้ วางใจว่า มันก็ มีคนที่รับฟังแล้วก็บ่รับฟัง มีคนเชื่อแล้วก็บ่เชื่อ เฮาบ่ควรที่สิไปยัดเยียดให้เขา รับรู้หรือเป็นทุกข์ในการที่ สอนเขาแล้วบอกเขาแล้วในทางดีแล้วเขาบ่เฮ็ดตามแล้วเป็นทุกข์เจ้าของ อันนี้ก็แสดงว่าบ่ได้สอนเจ้าของนะ ความหมายก็คือสอนผู้อื่นดีแต่บ่ได้มาสอนเจ้าของให้มันดีนะ เว้าดีอยู่ แต่เจ้าของผัดบ่เฮ็ดดี คือบ่รู้จักรสชาติของธรรมะบ่รู้จักใจเจ้าของนะ ว่าดีดีมันเว้าดี ไปไว้จำเขามาว่า เว้าเอาขี้ปะเขามา ว่าในนี้มันเว้าดีแล้วก็ไปบอกต่อไป แต่เจ้าของบ่รู้รสชาติในความดี เลยบ่เกิดผลกับเจ้าของก็เลยเป็นทุกข์ พอสอนเขาว่าให้เฮ็ดดีเขาบ่เฮ็ดดีก็ หายเขา เป็นทุกข์นำเขา เราสังเกตเบิ่งครูบาอาจารย์เพิ่นบ่ได้ทุกข์นำเฮาเด้ แต่ว่าเพิ่นสอนดีเด้ บอกให้คนเฮ็ดความดีทำบุญกุศลภาวนา แต่เพิ่นก็บ่ได้ทุกข์นำเฮาดอก อย่าไปไสก็ไปอย่ามาก็มา อย่าเฮ็ดชั่วก็เฮ็ดโลดเฮ็ดดีก็เฮ็ดโลดมันเป็นเรื่องของเจ้า เป็นกรรมของเจ้า <laughs> เฮามีหน้าที่บอกกล่าวในทางที่ดี คำสอนพุทธเจ้ามาบอกเดียว เฮ็ดในนี้เด้อมันจัง ได้บุญเฮ็ดในนี้มันจังพ้นทุกข์ เฮ็ดในนี้มันจังตกนรกมันก็บอกหมดแหละ อยู่ในเฮาเนี่ยเฮ็ดบัดนี้นะ แล้วใจเพิ่นครูบาอาจารย์มันก็บ่ได้ทุกข์ เพราะว่าเพิ่นทำหน้าที่ของเพิ่นก็คือบอกแนวทางที่ถูกต้องให้ละ แต่ว่าสติปัญญาสุเจ้าบ่ เฮ็ดตามเองก็แล้วแต่นะเพื่อเฮ็ดตามเพิ่นก็ ยินดีนำโยแต่ก็ อุเบกขานะเห็นบ่มันสิอยู่ในพรหมวิหารนั่น เมตตาก็คือมาบอกแนวทางที่มันพ้นทุกข์นี่แหละเมตตากรุณาสงสาร เพื่อลูกศิษย์ลูกหาปฏิบัติตามหรือว่าผู้ที่มาเกี่ยวข้อง รู้ธรรมะปฏิบัติแล้วก็พ้นทุกข์ได้ก็เพิ่นก็ยินดีแต่ก็ว่างเฉยคืออุเบกขา อันนั้นแหละคือธรรมะแท้คืออุเบกขา เฮ็ดดีกับทุกคนอยู่แต่อุเบกขานี่แหละคือความรักแท้ของพุทธศาสนา มีแม้นมายึดมั่นถือมั่น มีแม้นเพิ่นตำหนิ เพิ่นด่ามีแม้นเพิ่นหายเพิ่นโกรธเพิ่นสูน เพิ่นเห็นว่าอย่างนั้นมันเป็นเรื่องกิเลสตัณหาเจ้าควรแก้ไข คันเจ้าบ่แก้ไขเจ้าสิตกนรก เพิ่นพยายามดึงให้ขึ้นมาจากนรก สุดกระชากให้ออกจากกาม ให้พ้นจากกามกามมันเป็นเหตุให้ทุกข์ ให้เฮาบ่มีสติปัญญา ครูบาอาจารย์จมครูบาอาจารย์ด่าก็ว่าเพิ่นสูนเพิ่นหายเฮา นะบ่พอใจก็หนีเห็นบ่เยอะแยะ พาเฮ็ดหยังนี่นะอันนี้อันนั้นก็ เป็นทุกข์บ่เข้าใจเห็นบ่ เนี่ยถ้าเราเข้าใจหลักธรรมเนี่ยปฏิบัติธรรมมันอยู่ในใจเจ้าของเนี่ย เอาคำสอนเพิ่นมาสอนใจเจ้าของแต่ละคนก็ มันก็บ่มีเรื่องกับไผแหละ มันมีเรื่องกับมีเรื่องอ่ะมันมีเรื่องกับเจ้าของนี่แหละกิเลสตัณหาเจ้าของนี่แหละสร้าง เรื่องขึ้นมาเดี๋ยวพอใจคนนั้นเดี๋ยวบ่พอใจคนนี้นี่เรื่องเจ้าของนี่แหละตัณหานี่แหละ มันเพื่อแล้วมีปัญหาเนี่ยใจเจ้าของนั่นแหละมีตัณหามันก็เลยมีปัญหา เขาเฮ็ดถือใจก็โอ้ยพอใจเขาหั่นน่ะอันนั้นแหละตัณหา เขาเฮ็ดบ่ถือใจก็สั่งเขา ทุกข์แหละเจ้าของ นั่นแหละเบิ่งเหตุปัจจัยทุกอย่างว่ามันคือธรรมะคือธรรมชาติ พอดี เพื่อสิหายก็พอดีเพื่อสิด่าก็พอดีเพื่อสิส้มก็เรื่องของเขา ก็ดีอะไรนั่นใดมันดีก็บ่เดียวว่าหั่นล่ะ แล้วก็ศึกษาไปว่ามันหลงในดีอยู่บ่ใจเฮาน่ะ แนวทางเป็นสิ่งที่ ง่ายๆนะเฮาอยู่มันอยู่กับการเรียนรู้อารมณ์เจ้าของอยู่ละ ธรรมะ เราต้องศึกษาให้มันเห็นอาการของใจเจ้าของเพิ่นอย่างว่าให้สังเกตจิต สังเกตจิตก็ต้องอาศัยสตินั่นแหละ อาศัยสติระลึกรู้ เราก็สิเห็น อารมณ์อะไรเห็น สิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นบ่ว่าทางตาทางหู ทางรูปทางเสียงทางกลิ่นทางรสอย่างนี้ เมื่อมันมีการฝึกมันก็ได้ ระลึกรู้มันก็มีการชำนาญขึ้นเรื่อยๆ นี่เนี่ยฝึกงานมาฝึกงาน อบรมจิตก็นี่แหละ การเรียนรู้อารมณ์เจ้าของนี่แหละอบรม อินทรีย์ศรัทธาความเชื่อ ประกอบด้วยปัญญา ฟังคำสอนมาแล้วก็เอามา ระลึกรู้ตัว ย่อลงมาครูบาอาจารย์ย่อลงมาให้เราได้ปฏิบัติง่ายๆเนี่ย ทุกอย่างก็คือการมีสติเฮ็ดการ กิจกรรมอย่างก็ เป็นไปเพื่อการส่งเสริมการฝึกกรรมฐานทั้งหมด พุทธเจ้าออกอุบายมาแม้แต่ครูบาอาจารย์ออกอุบายตะกี้มันก็บ่มีแล้วเนาะการสวดมนต์ไหว้พระ กิจกรรมพากันย่างอย่างผมมันก็บ่มีดอกพุทธทางพุทธกาลพุทธเจ้าก็บ่ได้ แต่นี่มันเป็นกิจกรรมกระตุ้นกันนะให้เราได้ฝึกได้มีสติ ย่างแบบนี้เด้อเวลาย่างเฮ็ดงานก็ให้มีสติเด้อ เวลาสวดมนต์ออกเสียงก็ให้มีสติเด้อนะเวลาเว้าหั่นล่ะ ให้มันมีการรู้ตัวให้มัน ระลึกถึงคำสอนพุทธเจ้าสวดมนต์ไปเวลาเว้าก็เฮาเว้าไปในนี้เขาพอใจหรือบ่พอใจ มันก็มีสติแหละเห็นบ่ เวลากราบพระก็ให้มีสติเฮาไม่ได้กราบ นะ พุทธรูปบ่ได้กราบ พระสงฆ์ลูกชาวบ้านอันนี้เราเฮากราบพระก็คือ ใจที่ประเสริฐใจที่บ่มีกิเลส มันคือกราบเจ้าของนั่นล่ะน้อมกราบก็คือน้อมใจฝึกใจเจ้าของให้เป็นพระ กราบเจ้าของให้ฝึกเจ้าของให้เป็นพระ เอามาลดทิฏฐิมานะ ผู้ใดบวชก่อนกับกราบเพิ่นครูบาอาจารย์ไม่ได้แม้ว่า เพิ่นกราบเพราะว่าเพิ่น พรรษาหลายเลยว่า เพิ่นบวชมาก่อนแล้วก็เพิ่น ดีแนวใดมันอยู่ได้โดนเพิ่นบุญหลายมันก็มีแม้นเห็นบ่บวชหลายอาจสิกิเลสหนาก็ได้แต่เฮาก็เฮ็ดตามพระวินัย ตามกฎระเบียบคือการกราบนี่หมายถึงการลด ทิฏฐิตัวตนมานะตัวตนอ่อนน้อม ใจที่มัน บ่ยอมอะนะมันบ่จะกราบบ่จะไหว้เพื่อได้เห็นบ่คน ชาวบ้านนี่คือคนหูจักนี่บ่จะไหว้พระ เมื่อได้กราบได้ไหว้อ่อนน้อมแล้วมันรู้สึกเห็นบ่ ลดทิฏฐิตัวตนลง ไหว้ดุๆกราบดุๆบางครูบาอาจารย์เป็นแห่งผ้า กราบผ้าไหว้ กราบอย่างดุหลายแท้ว่า เห็นหยังก็กล้าไปเมื่อเห็นบ่ไหว้ทักทายเดี๋ยวนี้มันรู้สึกแนวใดซะ ลดตัวตนได้หั่นน่ะเห็นบ่ เฮาหาไม่ได้มีสติระลึกรู้หั่นน่ะ เฮ็ดไปเฮ็ดไปมันโอ้แม่นอีหลี อันนี้เห็นหน้ากันลด มีเยอะ บ่มีการแสดงอาการกิริยาในการ หมายถึงผู้มีปัญญานะบ่ได้มีการ ที่จะ เห็นอกเห็นใจกันเห็นสังขารกัน ว่าเป็นทุกข์ เฮามีแต่ตัวตน จะไปไหว้มันเฮ็ดหยังจะไปกราบเฮ็ดหยังนี่ตัวตนได้นี่อัตตา อัตตาธนทิฏฐินะ นั่นแหละถ้าเฮาเข้าใจรูปแบบ กรรมฐานนี่ โอ้เข้าใจเลยครูบาอาจารย์พาเฮ็ดนี่โอ้หมายถึงการปฏิบัติธรรมทั้งหมดเห็นบ่สวดมนต์ไหว้พระ ลดทิฏฐิมานะทั้งหมดแหละน้อมมาสู่ใจเจ้าของ เป็นอุบายในการเจริญปัญญาทั้งหมด เฮาสิเข้าใจเลยธรรมะพุทธเจ้าเนี่ย สอนให้ละอุปทานขันธ์ มันจังบ่ทุกข์ สิเห็นเลยว่าเหตุของทุกข์คือโอ้มันมีตัวตนนี่เอง มันก็เลยยอมแพ้นะแพ้เป็นพระคือเป็นว่าหั่นล่ะแพ้เป็นพระชนะเป็นมาร ว่าแพ้เป็นพระแพ้ต่อสังขารนั่นล่ะบ่มีตัวตนมาพอใจบ่พอใจไผ ยอม เพื่อว่าเจ้าของชนะก็เอ้าไป แล้วเจ้าของอัตตาตัวตนยังเพิ่มขึ้นได้เห็นบ่ ว่าเจ้าของเก่งนะ ทิฏฐิมานะเนี่ยนั่นแหละ อุปทานขันธ์มันหนากิเลสหนา ตัวตน แล้วพระอริยเจ้าเพิ่นแล้วโอ้มีแต่ความสงบ มันถึงมาบอกกับมาบอกละกิเลสสอนนี่ก็เฮ็ดไปตามพระวินัย เพิ่นไม่ได้มีว่าเพิ่นจะเป็นใหญ่เป็นโต เพิ่นมีคนยกย่องสรรเสริญได้ พระอรหันต์เพิ่น มันไม่ได้หลงในตัวตนตำแหน่งอิหยังดอก มันได้มีตัวตนมา มีหยังบ่มี พอละอุปาทานขันธ์ได้แล้ว บ่มีความเป็นเฮาแล้ว บ่มีความเป็นเฮาในสุขในทุกข์กับหยังแล้ว อยู่กับขันธ์มันไปซื่อๆ ร่างกายมันไม่ได้รู้เรื่องหยังดอก แล้วคนที่ยกย่องสรรเสริญ เขาหลงหั้นนะ เขาหลงว่า ยกย่องแต่งตั้งให้เป็นพระอรหันต์เนี่ยนี้เนี่ย พระอรหันต์จริงๆ เพิ่นไม่ได้หลงว่าเจ้าของเป็นพระอรหันต์ดอก <laughs> ไม่ได้มีเพื่อเป็นพระอรหันต์ดอก การบรรลุธรรมก็ไม่ได้มีเพื่อบรรลุดอก เพราะความหมายของคำว่าบรรลุหรือว่าอรหันต์ก็คือการหมดตัวตน อุปาทาน การที่สิปรุงแต่งให้เฮาสุขทุกข์กับหยังบ่มีนะ แต่ก็อยู่กับธรรมชาติที่มันเป็นของเขาแนวนี้แหละ ธรรมชาติที่ต้องกิน ต้องอยู่ ต้องหลับ ต้องนอน ต้องเห็นสิ่งนั้นสิ่งนี้ตามสมมุติโลก สื่อสารกันไป คุยกันไป อาศัยสังขารนี่แหละมาปรุงแต่งเพื่อการศึกษาเรียนรู้เนี่ย เราก็ต้องปรุงแต่งธรรมะขึ้นมา สังขารธรรม ธรรมที่ปรุงแต่งขึ้นมาเพื่อสอนเรียนรู้สังขาร ตามความเป็นจริงนี่แหละ เมื่อเข้าใจสังขารที่ว่ามันบ่เที่ยง มันบ่เป็นหยังแล้วก็ มันก็อยู่กับปรากฏการณ์อย่างว่างๆอย่างนี้ละ เพื่อจะมีเรื่องก็ อ้าว ก็เรื่องของเขาหั่นล่ะ ก็พยายามแนะนำว่า เฮ้ย มันเป็นธรรมะ สุขทุกข์กับหยัง ก็เรียนรู้มันไปเนี่ย ธรรมชาติทุกข์เป็นอันนี้ ธรรมชาติสุขเป็นอันนี้ แต่ว่าธรรมชาตินี้ก็คือธรรมะ อย่าไปยึดมั่นถือมั่น มันมีเป็นธรรมดา เนี่ย มันอยู่ใกล้สื่อธรรมะ มันก็ใจมันก็คล้อยตามแหละ เห็นบ่ เฮาก็สิเว้าแต่ธรรมะให้กันฟัง ในการที่ว่าเว้าสื่อโลกมันบ่ไปอันเดียวเว้าดอกเฮา สื่อทางโลกก็หมายถึงการเว้าเพื่อได้หั้นนะ เว้าเพื่อได้ เพื่อมี เพื่อเป็น แต่เว้าธรรมะนี่เว้าเพื่อละ เพื่อวาง เพื่อถอดถอนอุปาทานขันธ์ แม้แต่ว่ามาเป็นพระ เป็น เห็นบ่ มาเว้านี่ก็ไม่ได้เว้าหวังให้เฮาได้หยังนะเนี่ย มันนี่แหละ คำสอนพุทธเจ้าเนี่ย มัน <laughs> เฮ็ดไปแบบสบายเลย บ่เอาผลงานหยังเลยหั้นนะ มีตัวตนมาหวังหยัง มันสิเอา มีข้าวฉัน มีปกตินอนก็เหตุปัจจัยอีอันนี้ก็ได้ แต่ตัวตนที่สิเสพสุขทุกข์กับกามหั้นนะเนี่ย มันสิเห็นเลยว่า มันสิเห็นว่ามันเป็นทุกข์หั่นล่ะ สิมาหลงหยัง แต่ก็อยู่กับสิ่งเหล่านี้นะ ได้ก็ดีนะ แต่ว่าที่บ่หลงอะนะเนี่ย ได้ศึกษาไปนำเนี่ย ธรรมะนี่ได้ศึกษา แต่บัดนี้ปุถุชนคนกิเลสหนาคือเฮาบ่เคยฟังธรรมะนี่เฮาบ่ได้ศึกษา เฮาก็สิหลง ได้หยังมาเฮา ได้ดังใจเฮาก็ว่าสุข พระได้บาตรงามๆก็ว่าสุขโอ้ยมีความโอ้ยบาตรงาม บุญหลายบารมีหลายได้อยู่กุฏิดีบุญหลายบารมีหลายลงไป โอ้ยได้ไปเที่ยวมองนั้นมองนี้โอ้ยบุญหลายแท้เจ้า เดี๋ยวคิดไปนั่นนั้นได้บุญเพิ่น บ่เข้าใจบุญ แต่เก่าเขาก็โอ้ยบ่มีบุญได้ไปเที่ยวนำเพิ่นไปมองนั้นมองนี้ มาเข้าใจโอ้ยบุญก็คือการละกิเลสนี่เด้ การละตัวตนอุปทานขันธ์นี่เด้บุญใหญ่สุด สิไปเห็นหยังไปเห็นกับรูป ปรากฏเสียงปรากฏดับไปดับไป ความนึกคิดปรุงแต่งมันก็ปรุงแต่งว่าโอ้ยโอ้ยเห็นรูปนี้มีความสุขเห็นรูปนี้บ่มีความสุขคือเก่าหั่นแหล้วไปเห็นหยังก็ได้อยู่ไสก็คือเก่า มันสิมีบุญได้แนวใด ถ้ามันยังไปกระทบ ไปเห็นแล้วก็ เขาด่าไม่รู้หั่นน่ะมองที่วัง เขาไปเที่ยวแล้วมีคนด่านี่บอกเนี่ย เจ้าของสิสุขแนวใดถ้าบ่ศึกษาธรรม ถ้ามีสติมันก็ได้ศึกษาคือว่าอะไรมันบอก ศึกษาว่าเป็นธรรมะนั่น นี่มันแล้วแต่เหตุปัจจัยสิได้ไปหั่นนะหรือบ่ได้ไปมันเข้าใจหม้องนี้แล้ว สิบ่ได้แสวงหาว่าเยอะไป แล้วก็ว่าได้บุญน่ะนะมีบุญหลายเฮาได้ไปบ่ได้แสวงให้เป็นทุกข์ แต่ว่าเมื่อได้ไปเฮาก็ได้ศึกษาว่ากระทบแล้วเป็นแนวใดใจเจ้าของ นั่น มันคือกันเมิดอยู่ใส่กันมันก็อาศัยกระทบคือตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบอายตนะภายนอก รูปเสียงกลิ่นรส ใจมันเป็นแนวใดบัดนี้ สุขทุกข์อยู่บ่ เก้าหั่นแหละอยู่ใส่ก็คือเก้าหั่นแหละมันก็กระทบ แล้วก็พอใจบ่พอใจคือเก้าไปอยู่ใส่ก็ กินอาหารก็แซ่บบ่แซ่บคือเก้าไปร้านใดก็ มันก็ต้องกินอยู่แล้วไปอยู่ใส่ก็แม่นบ่อยู่นี่ก็กินไปอยู่หั่นก็กินกินแล้วก็รู้สึกแนวใดแซ่บบ่แซ่บแล้วเป็นสุขเป็นทุกข์บ่ ถ้าเรียนรู้อุปทานขันธ์มันก็ได้ศึกษาถ้าบ่เรียนรู้มันก็หลง หลงว่าเจ้าของสุขหลงว่าเจ้าของบุญหลายได้ไปเที่ยวหั่นน่ะนั่นแหละหลงเป็นตัวเป็นตน ผู้บ่ได้ไปก็บุญน้อยโอ้ยนี่แหละ บ่เข้าใจธรรมะถ้าเข้าใจธรรมะนี่ก็โอ้ย อยู่ใส่ก็คือเก่า มันมีแต่รูปแต่นามปรากฏดับไป นั่นมันสุขอยู่ที่ใจที่กำหนดเห็นอุปทานขันธ์แหละมีปัญญาแหละ นี่แหละเฮาจึงว่าให้เฮาได้ศึกษา เนี่ยไปมองว่า ได้ไป มองนั้นมองนี้แล้วมีบุญหลาย ได้ไปอินเดียมีบุญหลายเอาคนอยู่อินเดียก็คือขอทานกันอยู่เขาบุญหลายบ่นะ เขามีบุญบ่ นะ เขาได้เกิดในเมืองพุทธเจ้าบุญหลายบ่ เขาได้ไปเที่ยวอินเดียเพิ่นพากันว่าบุญหลาย บุญหลายก็หมายถึงใจที่ศรัทธาคำสอนพุทธเจ้าไปเพิ่นกำลังนะ บุญมันเกิดขึ้นมองนั้นมองใจที่โอ้ย นี่น้อสถานที่พุทธเจ้าข้าน้อยได้มากราบไหว้สถานที่ตรัสรู้ประสูติ เพิ่นสอนให้เฮาดับทุกข์ข้าน้อยกลับใจนี้สิสร้างความเพียร โอ้ยข้าน้อยบ่สึกแล้วข้าน้อยสิบวชตลอดชีวิต แนวนี้มันถือได้กำลังใจแนวนี้นะ มันตาพาไปอยู่ ไปศึกษาให้เจ้าของได้กำลังใจ ไปเที่ยวแล้วก็ไม่ได้ประโยชน์หยังกลับมา แล้วก็มาสึกคือเก่านี่ โอ้ย บ่เป็นตาพาไป เสียเงินซื่อๆ <laughs> นั่น จุดประสงค์ในนี้ได้ครูบาอาจารย์ ที่ว่าเพิ่นสอนกรรมฐาน จะพาไป ว่าพาไปวัดนั้นวัดนี้ก็ไปศึกษา เห็นบ่รูปปั้นพระครูบาอาจารย์ รูปปั้นแม่ชีแม่พราหมณ์ อันนี้เพิ่นเป็นอรหันต์ เห็นบ่ เบิ่งแนวทางปฏิบัติเพิ่นเบิ่งดูเนี่ย โอ้ ได้กำลังใจแล้ว โอ้ย ปฏิบัติตามเพิ่นเนาะ แม่ชีแก้วเนี่ย โอ้ เพิ่นความเพียรอีหลีนะ แม่ชีโสดาเนี่ย โอ้ เพิ่นมีความเพียรโสตาอีหลีเนี่ย ข้าน้อยสิปฏิบัติตาม นี่ได้กำลังใจในนี้คืออยู่ นี่มันไปปรุงแต่ง โอ้ย ข้าน้อยไปเที่ยวมาแล้ว หม่องนั้นบุญหลายเนาะ เจ้าได้ไป ยิ้ม เพราะว่า ไปปรุงคิดนะ มุมมอง เห็นบ่ มุมมอง สติปัญญาคนมีคือเดียว แล้วก็แสวงหาแต่บุญเดียว ไปวัดนั้นวัดนี้ก็ได้ ไม่ได้ไปแสวงหาปัญญา ไปสิไปหาครูบาจั่งไปถามธรรมะเพิ่นแหละ แนวใดข้าน้อยจั่งกิเลสลดลง นะ มันจั่งถูกต้องเนาะ เขาไปหาพุทธเจ้า เขาไปฟังธรรมแหละ ไม่ได้แม่นไปถามเรื่องอื่น มีแต่พระพุทธเจ้าสอนให้ละอุปาทานขันธ์ทั้งหมด ส่วนผู้บ่มีปัญญามันก็สอนอยู่เรื่องบุญกุศลนั่นแหละ ทำบุญแน่ ให้คิดเหนียวหลาย เศรษฐี ก็คือเศรษฐีอีหยัง โมคคัลลานะไปปราบหั่นเด้ <laughs> ขี้เหนียวหลาย ขนมเบื้องเพิ่นไปหลีเฮ็ดกินอยู่สันเจ็ด เฮ็ดขนม ลูกเมียก็ยังสิบ่ให้กิน ขี้เหนียวปานนั้นแหละ รวยเท่าเรือก็รู้จักทำบุญ พุทธเจ้าก็ โอ้ย สงสาร แต่ว่าใจเราอันนั้น ใจเราเนี่ยมีศรัทธาอยู่อะนะ แต่กี้เรามีนิสัยที่เป็นบุญอยู่ แต่เราอะ เนี่ย มันเหนียวกิเลส เรื่องความโลภนี่มันหลาย ก็เลยต้องปราบ ใช้ฤทธิ์ปราบ ขนาดเหาะให้เห็นเดินจงกรมอยู่กลางอากาศให้เห็น เราก็ยังมีจะเฮอเลย <laughs> ยังมียอมได้อะนะ เหนียวปานนั้นได้เศรษฐี บางคนก็หนายเลย ต้องใช้ฤทธิ์ ใช้เดชปราบ แล้วก็มาสอนธรรมะสรุปนะ แต่ว่าผู้มีปัญญานี่ โอ้ บ่ต้องใช้ฤทธิ์ในการอิทธิฤทธิ์อันนั้นดอก มาเว้าธรรมะนี่ก็คนเข้าใจละ ผู้เข้าใจเรื่องการปฏิบัติธรรมอุปทานขันธ์ เนี่ย เฮาจั่งว่าเบิ่งเจ้าของ พิจารณาเจ้าของแหละ อยู่ในสื่อธรรมะมันดีอยู่ แต่ว่าดีแท้จริงนั่นคือใจเจ้าของเนี่ย มันหวั่นไหวบ่ต่อสิ่งกระทบบ่นะ ให้เข้าใจกรรมฐาน บุญบารมีมันสร้างอยู่กับตัวเจ้าของนี่แหละ มันบ่ได้อยู่ในสถานที่นั้นสถานที่นี้ดอก อยู่ไสก็ดับทุกข์ได้หมด บ่ว่าอยู่ในเมืองในป่าในเขา มันก็เห็นรูปเสียงกลิ่นรสกระทบมาทั้งหมด ถ้ามีปัญญามันก็สามารถที่จะถอดถอนอุปทานขันธ์ได้ ถ้าบ่มีปัญญาไปอยู่ในป่าในเขา วิเวกส่ำใดมันก็หลุดพ้นบ่ได้นะ มีแต่หลง นี่แหละครูบาอาจารย์เพิ่นผ่านมาแล้วก็มาบอกแนวทางให้เฮา บ่จำเป็นต้องเฮ็ดให้ตัวเจ้าของลำบากดอก ปัญญาพู้นมันคือทางพ้นทุกข์ ความเข้าใจในธรรมชาติที่บ่แม่นตัวตนเนี่ย ความนึกคิดปรุงแต่งมันหลอกเฮาเป็นตัวตนอยู่เนี่ย สังเกตเบิ่งเอา สุขทุกข์กับหยัง สังเกตเบิ่งเอาใจเจ้าของ ง่ายๆ ดอกธรรมะนะ ไม่มีแค่เฮาตั้งสติเบิ่ง เจริญวิปัสสนาคือปัญญาล่ะ การพิจารณาด้วยปัญญา คำว่าเจริญวิปัสสนา ปัญญาอบรมสมาธิ เมื่อมีการมองด้วยความเข้าใจ มันก็สงบ จิตสงบ มันก็บ่หาเรื่อง อันนี้เห็นดิ มันก็สงบ ก็คือจิตตั้งมั่นนั่นแหละ ก็เป็นสมาธิ แต่อาศัยสตินั่นแหละ สติใคร่ครวญในสิ่งที่มันปรากฏนั่นแหละ นั่นแหละปัญญาว่า ทุกอย่างมันเป็นอย่างนี้เนาะ บ่ต้องไปเฮ็ดหยังมันดอก ธรรมชาติเขาเป็นอย่างนี้ อันนี้ เป็นก็เป็นสมมุติของโลก แต่เป็นในทางธรรม มันบ่เป็นหยังอะนะ ความหมายในทางธรรมบ่เป็นหยังเลย ที่เป็นน่ะคือสมมุติ คือโลก คือหลงอยู่ นี่แฮ่งมันหลงว่าเป็นตัวเฮา นี่มันแฮ่งหลง เป็นสัตว์โลก คือยึดนั่นแหละ อุปาทานขันธ์นั่นแหละ อันนี้แหละกรรม เนี่ยสร้างกรรมอยู่ตลอด งั้นเฮามาเรียนรู้ใจเจ้าของให้มันถืกทาง เพื่อสิเว้าแนวใดมันบ่ได้เอาตัวเองไปตั้งไว้กับพระผู้นั้นผู้นี้ดอก มีความมั่นคง คือมีหลักใจเจ้าของนี่ก็ เพื่อสิเว้าในเรื่องก็ยากครับตัว เพราะว่าเฮาปฏิบัติถืกแล้ว ศรัทธาบ่ศรัทธา เฮาก็ว่า เฮาศรัทธาพุทธเจ้าเว้ย ผู้ใดมีศรัทธาเฮาก็มันเรื่องของเขาเนาะ เขาบ่เข้าใจธรรมะเหมือนกัน พยายามมันหลงกันอยู่แล้วคนส่วนมากเนาะ คือปฏิสะถามอันนั้น อาจารย์สัญชัยนั่นล่ะ คนโง่กับคนฉลาด ผู้ใดหลายกว่าเดียว อาจารย์สัญชัยก็ว่า คนโง่หลายกว่า คนฉลาดไปอยู่กับพุทธเจ้าพุ้นล่ะ นี่แหละ คนโง่ก็คือคนที่หลง เขาสิหากินกับคนโง่หั่นนะ ก็คือหากินกับกามหั่นล่ะ
ขณะนี้เวลา 8 นาฬิกา